เล่นเกมหรือเล่นแอปต่างๆ แล้วช้ามากอืดมากมีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาว่าเกม จี แอล Tool Free with Game ตามนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงลิงก์ดาวน์โหลดจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ให้นะครับ หลังจากนั้นกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด กด Skip หลังจากนั้นกด Continue กดอนุญาต ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปเซตการตั้งค่าปรับแต่งให้เหมาะสมกับมือถือของเราก่อนนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะพาทุกท่านนะครับ มาปรับแต่งในระดับที่มือถือสเปคที่อยู่กลางๆ หรือสเปคต่ำสุดนะครับ สามารถใช้แอปตัวนี้แล้วเป็นตัวช่วยให้ในการเล่นเกมหรือเล่นแอปต่างๆของเราเนี่ยลื่นขึ้นเร็วขึ้นได้นะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ขีดสามขีดมุมซ้ายบน ให้เราไปตั้งชื่อของเราซะก่อนนะครับ ด้านบนนะครับจะเห็นว่า High Use รูปดินสอ ในช่องนี้นะครับ ให้เราใส่ชื่อของเราลงไปนะครับ ชื่อที่เราตั้งขึ้นมาก็ได้นะครับ ในที่นี้ครับจะตั้งเป็นครูหนึ่งนะครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วกด Save หลังจากนั้นให้ไปที่เกม Turbo แถบด้านบนจะอยู่ในตำแหน่ง ซี พี ยู and จี พี ยู Boost ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามากดที่ Tap to Select Option ให้เราเลือกไปที่ ซี พี ยู and จี พี ยู แบบนี้ เมื่อเลือกตามนี้เสร็จแล้วกด Select ไปที่แถบด้านบน เลือกไปที่ RAM and เอส ดี Card Speed Booster กดไปที่ Tap to Select Option ให้เลือกเป็น Enable กด Select ในแต่ละครั้งที่เราเปลี่ยนหรือใช้งานในแอปนี้จะมีโฆษณาเกิดขึ้นแบบนี้ ให้เรารอให้เวลาจนครบแล้วกดกากบาทออกได้ แต่ถ้าใครไม่อยากให้มีโฆษณาให้ซื้อแบบโปรหรือสมัครแบบโปรแบบเสียเงินไปนะครับ กดกากบาทปิด หลังจากนั้นไปที่แถบด้านบน ไปเลือกตรง System Performance Tuner กดไปที่แท็บ To Select Option ให้เลือกตัวนี้เป็น Automatic แบบนี้ กด Select จะมีโฆษณาเกิดขึ้นเหมือนกัน ถ้ามีกากบาทแล้วให้กดกากบาทปิดไป เมื่อได้ตามนี้เสร็จแล้วให้เราไปกดที่ขีดสามขีดมุมซ้ายบน ไปเลือกที่เกม Tuner ให้เราไปเลือกที่แถบด้านบนกราฟิก กดไปที่แท็บ To Select Option เลือก Smooth กด Select ไปที่แถบด้านบน กดเลือก เอฟ พี เอส กดที่แท็บ To Select Option ให้เลือก Extreme หกสิบ แล้วกด Select จะมีโฆษณาเกิดขึ้น รอโฆษณาแป๊บหนึ่งแล้วเรากดกากบาทปิดออกมา กดกากบาท ไปที่แถบด้านบน เลือก Graphic Style กดไปที่แท็บ To Select Option เลือก Classic กด Select ไปที่แถบด้านบน เลือก Shadow กดไปที่แท็บ To Select Option เลือก Enable กด Select จะมีโฆษณาเกิดขึ้น รอแป๊บหนึ่ง แล้วกดกากบาทปิด กดกากบาท ไปที่แถบด้านบน ไปที่ เอ็ม เอส เอ เอ กดไปที่แท็บ To Select Option เลือก Enable กด Select จะมีโฆษณาเกิดขึ้น กดกากบาท เมื่อเซตตามนี้ทั้งหมดแล้ว ทีนี้เราก็เสร็จขั้นตอนการเซตตั้งค่าภายในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้แล้วให้เราไปที่ App List แล้วไปเลือกตัวแอปที่เราต้องการใช้งานเพื่อให้แอปตัวนั้นมันลื่นขึ้นเร็วขึ้น เลือกตัวนั้นได้เลยครับ ในที่นี้แล้วแต่ท่านผู้ชมต้องการเล่นเกมอะไรหรือต้องการดู YouTube ก็ได้เช่นกันนะครับอ่าในที่นี้ Free Fire แล้วกันครับ ไปกดที่ Select ในตัวแอปที่เราต้องการจะใช้งาน กด Select Free Fire กด Yes เลือกเสร็จแล้ว กดไปที่ปุ่ม Home กดที่รูปฟันเฟือง กดไปที่ Apply Setting หรือรูปประแจ จะมีโฆษณาเกิดขึ้นรอแป๊บหนึ่งแล้วกดกากบาทปิดไป กด Launch รอแป๊บหนึ่งเขาจะเด้งเข้าไปที่หน้าแอป หรือหน้าเกมที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เพียงเท่านี้เราก็สามารถเล่นเกมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนเกมใหม่ หรือว่าอยากเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ เดี๋ยวกดออกจากเกมนี้ก่อนนะครับ เวลาเราจะเข้าไปเล่นเกม ทีนี้เราไม่ต้องไปเซตตั้งค่าในแอปแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ เกม จี แอล ตัวนี้ครับ กดเข้าไป ทุกๆครั้งที่เราจะเล่นเกมหรือฟังเพลงดู YouTube หรืออะไรก็ตามแอปไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ลื่นไหลช้าอืด แล้วเราอยากให้มันลื่นไหลนะครับ เราจะต้องเปิดแอปตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วเราไม่ต้องไปเซตตั้งค่าเหมือนข้างต้นที่แนะนำมาทั้งหมดนะครับ เราเซตแค่ครั้งเดียวพอ แค่นั้นก็จบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเวลาเราจะใช้งานให้เราไปที่ App List แล้วเราก็ไปเลือกเลยครับว่าเราจะเอาแอปไหนหรือเกมอะไร นะครับ ตามนี้เราก็เลือกนะครับ ถ้าเกิดเราหาไม่เจอในนี้นะครับ เราสามารถพิมพ์ชื่อในช่องค้นหาตรงนี้ได้นะครับ เราอยากได้เกมหรือว่าอะไรที่มันอยู่ในเครื่องของเราครับ เราก็พิมพ์หาได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็เลือกไปได้เลยนะครับ เราจะเอาเกมไหนอะไรยังไงนะครับ พอดี พับ จี รู้สึกจะเอาออกไปอยู่เครื่องนึงนะครับ นะครับ อ่า เดี๋ยวจะเอาตัวนี้แล้วกันรถแข่ง No Limit กดเลือก กด yes เขาจะมีแถบขึ้นมานะครับ บอกว่าแถบ back to button for home นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปกดที่ปุ่ม home แล้วก็ไปกดที่รูปฟันเฟือง แล้วก็ไปกด apply setting กด Launch ตัวนี้ครับ เพียงแค่นี้เองครับ ไม่กี่ขั้นตอนเห็นไหมครับ แล้วเขาก็จะบูตเข้าตัวเกมหรือว่าตัวแอปที่เราต้องการใช้งานนะครับ นะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ อันนี้อันนี้วิธีการเข้านะครับ อ่า เดี๋ยวหนึ่งออกไปก่อนนะครับ คงไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่า เวลามันมีจำกัดไม่อยากให้เวลามันเยอะเกินไปนะครับ พอดีทดสอบแล้วมันถือว่าโอเคก็เลยนำมาแนะนำกันนะครับ ส่วนใคร ลองไปปรับแต่งในการเซตตั้งค่าตอนแรกครับ ปรับแต่งแล้ว รู้สึกว่าปรับแบบนั้นดีกว่า ก็ list รายละเอียด แล้วก็เขียนชื่อรุ่นยี่ห้อที่เราใช้อยู่ครับ เอามาฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นๆ เผื่อใช้รุ่นเดียวกันกับเราแล้วไปปรับจะได้ปรับได้เหมือนกัน แล้วก็เร็วไปด้วยกันนะครับ ยังไงเราก็คือสังคมแห่งการแบ่งปันกันอยู่แล้วนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกอีกทีหนึ่งก็คือเผื่อบางคนอาจจะงงๆอยู่นะครับ เราไม่ต้องไปเซตการตั้งค่าแบบข้างต้นแล้วนะครับ เวลาเราจะไป เล่นแอปอื่นนะครับ ให้เราไปกดที่ App List แล้วเราก็ไปเลือกครับ ในที่นี้เดี๋ยวจะเล่น YouTube นะครับ ก็ไปกดเลือก YouTube กด Yes แล้วก็ไปกดปุ่ม Home นะครับ เขาจะเขียนว่า Home เป็นรูปบ้านนะครับ หลังจากนั้นก็ไปกดรูปฟันเฟือง แล้วก็ไปกด Apply Setting ถ้ามีโฆษณาแบบนี้นะครับ กดกากบาทปิดไป กด Launch รอแป๊บหนึ่งครับ YouTube ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูหนัง สี่ เค โฟร์ เค นะครับ ก็จะลื่นไหลนะครับ เครื่องเราจะมีประสิทธิภาพในการทำงานที่เร็วขึ้นลื่นขึ้นนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ส่วนวิธีการเวลาเราจะออกนะครับ เราก็กดปัดออกทิ้งเลยก็ได้ครับ เนี่ยครับ ไม่ยากนะฮะ เพียงแค่นี้เองครับ มือถือของเราก็กลับมาลื่นไหลโดยใช้แอปตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เกมของเราก็กลับมาลื่นไหลเหมือนเดิมแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ในหนึ่งโมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปดีๆมีสาระด้วยนะครับ สวัสดีครับ